ว่าวันเวลาต่างๆวันนี้เป็นโอกาสอันดี
มา บูชากระทงได้เลยนะบูชากระทง
นะรับ
นะ
เครื่องจากกัน
ญาติโยมนั้นบูชากัน
ในด้านบายสี
นะบูชากันไม่แพงคุณโยม
นะวัน นี้ อันเดี๋ยว
นะ ญาติโยมก็
ประมาณสัก
นะบูชา
รวบรวมมีโอกาส
พระแม่คงคานั่นเอง
มีลอยกระทงแล้วนะ
ปีหนึ่งเราขอขมากันสักครั้งแวะทำบุญบูชา
รับใบ เรามาทำพิธีการสะเดาะเคราะห์
บูชาซื้อถนนที่ดิน
นะ เรามีโอกาสอันดีวันนี้เป็นวันเพ็ญเดือนสิบสอง
ให้กับทางวัดเสียก่อนคุณโยม บูชาเสียก่อนนะคุณโยมนะ
ขึ้นสิบห้าค่ำเพ็ญ
นะ โฉนดที่ดินของทางวัด
พระจันทร์เต็มดวง
ไร่ละหนึ่งบาทคุณโยม
นะเพราะฉะนั้น เรานี่ปราศจากทุกข์ปราศจากโศก
นะ บูชาห้าสิบบาทได้ห้าสิบไร่
นะ รับนั่ง
ก่อนที่จะกลับบ้าน
ในศาลาปฏิบัติธรรมนี้นะ
Loi Krathong แล้วโยมเข้าไปที่ที่ญาติโยมจะเดินทางกลับ
จัดพิธีการได้อย่างดีนะต้อนรับท่านสาธุชนท่าน
ญาติโยมทำบุญนะโยมนะ นะซื้อที่ดินถวายวัด
ผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย
ไร่ละหนึ่งบาท
นะครับผมเป็นโอกาสอันดีครับ
ญาติโยมหายโศก
เป็น ครับผม
จะได้
นี่
โชคดีมีชัย
อ่าครับ
นะคุณโยมนะ
สิริพงศ์
ก็ขอให้ญาติท่า
นะมีความสุขความเจริญนะครับผมเชิญชวนนะ
โชคดีทุกเวลา ร่ำรวยเงินโยม ขอขอบคุณขอบใจสาธุสาธุนะคุณโยมนะ
อ่าครับผม อันนี้เข้ามาได้เลยนะพระสงฆ์พร้อมที่จะ
ใส่หนึ่งบาทเณรน้อยก็ดีใจแล้วคุณโยม นะใส่สองบาทเณรน้อยก็ดีแล้วโยมใส่บาทเณรน้อยด้วยนะโยมนะ
เจริญพระพุทธมนต์มีเมตตามหานิยม นะ
ใส่บาทเณรน้อยด้วย
เมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา
นะถ่ายรูป นะ
นาสิทธิกาลิยตถาคโตสิทธิเตโชทโยนิจัง
<laughs> นะ เออสาธุคุณโยมจ๋า
อ่าเชิญนะเชิญเชิญครับอ่า
ให้เจริญก้าวหน้า ญาติโยมก่อนที่จะกลับบ้าน
ก่อนกลับบ้าน ก่อนกลับบ้านเข้ามา
ก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านก่อนที่จะเข้านอน
อ่า ครับผม
ญาติโยมทำบุญเสียก่อนนะคุณโยมนะ
มารับ หรือ อ่ารับ
ซื้อที่ดินถวายวัดไร่ละหนึ่งบาท
ครับผม อ่า
ญาติโยมคนไหนชอบ
อันนี้เราก็มาเจริญภาวนา
นะชอบเมตตามหานิยม
ด้วยการสะเดาะเคราะห์
นะเรามีพระอบคุณโยม
นะพระสงฆ์ก็จะได้สวด
เรามีพระอบเมตตามหานิยม
นะเมื่อ บทสวดสวดไปแล้ว
ค้าขายแล้ว
เราก็ได้รับพรนะ
ญาติโยมดู นะญาติโยมคนไหนยังไม่ได้
ได้รับพรอันนี้โคมไฟ
กระทงไปลอย
นะโคมไฟลอย
ญาติโยมจ๋า
นะ
เอากระทงไปเสียก่อน
ลง จะนั่งแล้วเปล่า
ลอยกระทงเสียก่อนเมื่อโยม Loi Krathong เสร็จแล้ว
ครับผม
ญาติโยมก็มาแล้วก็ได้
อ่า อันนี้ครับ
ก็ทำบุญ
อ่าสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ชีวิตเราจะสดใสชีวิต
นะซื้อที่ดินถวายวัด บูชาธูปเทียนทอง
จะมีความสุขจะปราศจากทุกข์โรคภัย
ตามกำลังศรัทธา ซื้อกระเบื้องแผ่นละสิบกระทงนี้กี่ร้อยบาทเนี่ย
ใน ศาลาปฏิบัติธรรม
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณโยม
นี่คือศาลาสงวนเกี่ยวเอื้อ
โยมคนไหนที่อยากจะได้กระทง
จิต นะ ตรงนี้ครับก่อนที่จะกลับบ้านครับ
โยมสวยงามมากนะคุณโยมนะ
ก็
ไปแล้วนี่
ทำให้เรา
ไปแล้วนี่ โอ้
รวย
เที่ยง
นะ ครับก็เรียกว่าคนเรานี่จะรวยได้นั้นก็จะต้อง
โยม ห้าร้อยเก้าสิบเก้ามาโยมมาร้อยเก้าสิบเก้า
ขอเชิญท่าน
ดังนั้น
ได้ดวง
เก้านะ
นะดวงของเรานี่จะต้องเสริมด้วยบุญกุศล
ญาติโยม ญาติโยมคนไหน
เสริมด้วยรับพร
นะ Loi Krathong เสร็จแล้วคุณโยมจ๋า
จาก พระพุทธเจ้า
เมื่อลอยกระทงเสร็จแล้วนะ
นะพระสงฆ์ท่านเชิญนะรับ
ซื้อที่ดินถวายวัด
โนตกำลังเอา
ให้เจริญก้าวหน้า
สายสิญจน์คล้อง
นะ
นะศีรษะ
กระทงใหญ่นะขอให้เจริญดังนั้นบรรดาญาติโยมทุกท่านอย่าลืมนะคุณโยมนะวันนี้ถือว่าเป็นวันพิเศษญาติโยมคนไหน
แล้ว
อยากจะร่วม ออกโฉนดที่ดินอยากจะร่วมซื้อโฉนดที่ดินถวายวัดขอเรียนนะคุณโยมนะขอเรียนเชิญญาติจะภาคี
สมก็จะได้ สมความปรารถนา
และจะภาคีคุณโยม
ท่านก็รับเอา
นะ ให้ญาติโยมปิดทองกระทงของทางวัดทางด้านนี้คุณโยมจ๋า
ใบสีหรือว่า
กระทงทางวัด ญาติโยมเลือกนะคุณโยมนะเลือกเอานะราคาร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้า ร้อยห้าสิบเก้าบาท นะญาติโยมก็ หาดูนะถ้าญาติโยมอยากจะได้แบบไหน โยมก็ หาซื้อเอาหาบูชาเอานะคุณโยมนะ หาบูชาเอา ของทางวัดคุณโยม ส่วนโยมเดินทางก็มาวัดมาภายในวัด มาที่ทางหักศอกทางโค้ง ข้างๆเยื้องๆหน้าโรงเรียน นะนั่นก็เป็นของทางวัด และโยมเดินทางมาเรื่อยๆอยู่หน้าศาลาหลังใหญ่ ที่มีกองการกุศลมากมาย นี้ก็เป็นของวัดเช่นเดียวกัน ดังนั้นบรรดาญาติโยม นะอย่าลืมคุณโยมจ๋า นะเมื่อญาติโยมมาแล้ว ญาติโยมบูชา นะคุณโยมนะ ญาติโยมบูชากระทงเสียก่อน ญาติโยมบูชากระทงเสียก่อนนะคุณโยมนะ บูชา กระทงของทางวัดแล้วก็ไป Loi Krathong กันอธิษฐานจิตอธิษฐานใจ ให้ดีคุณโยม ปีหนึ่งมีอยู่ครั้งเดียวส่วนญาติโยมที่ จะเสริมดวงเสริมบารมีสะดอกเคราะห์ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย ญาติโยมนี่สะดอกเคราะห์ตรงนี้คุณโยมบูชาขันครูเสียก่อน สะดอกเคราะห์ตรงนี้นะคุณโยมนะเสริมดวงเสริมบารมีตรงนี้ สะดอกเคราะห์เสียก่อนนะคุณโยมนะดังนั้นก็มาตรงนี้เสริมดวงเสริมบารมีญาติโยมที่เดินทางมาแล้ว ญาติโยมที่เดินทางมาแล้ว ญาติโยมที่เดินทางมาแล้วอย่าลืม กระทงของทางวัดอยู่ทางด้านนี้คุณโยม อยู่ทางด้านนี้นะมีอยู่สองมีอยู่สามจุดด้วยกัน กระทงมีสามจุด จุดแรกนั้นอยู่ทางด้านขวามือ ของคุณโยมที่เข้าหน้าประตูมานะคุณโยมนะที่เข้าประตูมาอยู่ขวามือประตูของวัดนั่นแหละ ส่วนญาติโยม
ชนหอระฆังชนระฆัง
นะเดินทางมาแล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่ง จุดอีกจุดหนึ่งนั้นก็จะเป็นอยู่ที่หน้าเยื้องๆประตูโรงเรียน ก็เป็นของโรงเป็นของวัดมาตรงนี้
พระธรรมพระสงฆ์
นะโยมนะมาตรงนี้
ตลอดกระทั่งเทพเทวะ
ญาติโยมคนไหนอยากจะ
ได้พันเชิญก่อน
บูชา วิมุตตยาราม
รับพร
โอ้รอดรอด
ดังนั้นบรรดา
นั่งรับพร
รอด
ญาติโยม
ก่อนนะ นั่งบนเก้าอี้
ญาติโยมทุกท่านทุกคนนะเมื่อญาติโยมมา
รอดรอด
นั่งบน
แล้ว
และได้ปราศจากทุกข์ปราศจากโศกโรคภัยน้อมน้อมพระพุทธมนต์และท่านที่
ญาติโยมคนไหนที่ ยังไม่ได้กระทงไปลอย ญาติโยมไหนที่ยังไม่ได้กระทงอธิษฐานอยากเป็นนางสาวไทย
นังคัจฉามิธัมมังส
อยากเป็นนางสาวจักรวาล
รณัง
อยาก
จา
เป็นคนสวยคนงามนิยมเขาบอกว่าเคล็ดลับเนี่ยมันง่ายๆ
มิสังฆังสรณัง จามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคั
ติดทองที่หน้า พระพักตร์ของพระพุทธรูปหน้าพระเนี่ยคุณโยมหน้าพระนะเออ
จฉา มิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสัง
ปิดตรงนั้นแหละคุณโยมจ๋า ปิดตรงนั้นแหละ นะปิดตรงที่หน้าพระ ถ้าอยากว่า
สรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณัง
โยมไม่สบาย นะโยมไม่สบายโยมก็ ปิดทองที่พระแท่ง
จามิตติยัมปิธัมมังสร
อ่าแท่งของพระพุทธรูปนั่นเอง
ณัง
เอามือส่งดู
นะคุณโยมนะ
จามิตติยั
อ่า
มปิสังฆังสรณังคัจฉา
เมื่อญาติโยมปิดทองเรียบร้อยแล้ว โยมอย่าลืมนะคุณโยมนะ
ดูเหมือนไม่เต็มใจเลยนะ
โฉนดที่ดินโยมก็ออกไป
ดูเหมือนไม่เออดูเหมือนไม่เต็มใจทำ
โฉนดที่ดินนั้นโยมไปวางไว้บน
โทรศัพท์ด้วย
หิ้งพระคุณโยม
โตสุขโต
บูชาทุกวันทุกวัน
นะ
นะคุณโยมนะ
ขนาดนั้นยังไม่ขึ้นเลยนะ
จะทำให้มันเกิดพลัง
ขึ้นเพราะข้างล่างข้างล่างมันไม่มีออกซิเจนไง
จะทำให้ชีวิตของเรานั้นเจริญก้าวหน้านั่นเองนะคุณโยมนะดังนั้นก็ขอเรียนเชิญญาติโยมทุกท่านเมื่อโยมทำบุญเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว
ขึ้น
โยมตีระฆังเคาะระฆังสักครั้งหนึ่งคุณโยมสักเม้ง อย่างเงี้ยคุณโยมนะใครยังไม่มีกระทงนะคุณโยมนะเข้ามาตรงนี้ได้เลย ใครยังมีกระทงก็มาตรงนี้มาบูชา กระทงทางวัดนะคุณโยมนะบูชากระทงของทางวัด ญาติโยมก่อนที่จะกลับบ้านนะคุณโยมนะ Loi Krathong เสร็จแล้วญาติโยม โยมจ๋า บูชาโฉนดที่ดินหรือยังโฉนดขอบูชาแล้วใช่ไหม เออขอให้โชคดีนะโยมแม่นะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ขอให้เจริญเจริญกันทุกท่านทุกคน นะ อาญาติโยมที่กำลังจะเดินทางเข้ามาภายในวัด ญาติโยมกระทงของอยู่ทางด้านขวามือ
โอ้ดู
นะคุณโยมนะอยู่ทางด้านขวามือจุดแรกส่วนจุดที่สอง
เอาไปติดนั่นเลย
เดินเข้ามาเยื้องเยื้องหน้าโรงเรียน
เอาดูดิไปติดนั่น
ทางเข้าวัดนั่นเองเยื้องเยื้องหน้าโรงเรียนพระเคราะห์นพพระเคราะห์เสนียดจันไร
เอา
เขาบอกว่ากอของงูงู สรณาเปรียบคุณแก้วแถวทานนิรเบียนพ เรียสรยานเปรียคุณนากุศลสัมปันโนอิติปิโสภิกเวบอพอกูคูโมสรณะเปรียคุณแก้วแถวดานนิรเบียเปรียสรยานเปรียคุณนากุศลสัมปันโนอิติปิโสภิกเวก็บอกว่าอย่างนั้นนะคุณโยมนะอันนี้คือสะดอกเคราะห์สิบเก้าบาทนะคุณโยมนะกระทงครอบครัว ญาติโยมกระทงนะคุณโยมนะกระทงครอบครัวนู่นห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทกระทงครอบครัว เออห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ๋อแมลงเต่าทอง
นี่
อ๋อใช่เต่า
นี่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้านะ ห้าเก้าเก้า อาญาติโยมนี่โยมมากี่คนมาห้าคนใช่ไหมอาโยมแม่จ๋านี่ห้าเก้าเก้าเอาไปแล้วก็ Loi Krathong กันเลยนะอาญาติโยมที่เดินทางมาแล้วนะคุณโยมนะติดต่อกระทงของทางวัดนะคุณโยมนะติดต่อกระทงของทางวัดนะนะติดต่อกระทงได้เลยกระทงของเรามีให้ญาติโยมได้บูชากันอ่าส่วนญาติโยมที่ ก่อนจะกลับบ้านคุณโยมจ๋า อย่าลืมนะคุณโยมนะ จุดตรงนี้มองไม่เห็นเจ้ากรรมนายเวรก็ติดตามตัวของโยมตลอดถ้าโยมไม่เคยเมื่อถ้าโยมไม่เคยปล่อยตรงนี้ปล่อยตรงนี้นี่ ปล่อยตรงนี้เดี๋ยวมันจะไปติดมันจะไปติดหลังคา นี่ปล่อยตรงนี้มันไปนี่ไป นะเออ โยม ถ่ายรูปกับเนนแล้วใส่บาตรเนนด้วยนะ เออ เดี๋ยวเนนมันโกรธนะใส่บาตรเนนด้วย เออนี่เนนอีคิวซัง เพิ่งบินมาเมื่อวานนี้โยม นะ มาจากเมืองโออิชิ <laughs> นะ อาญาติโยม นะ ญาติโยมอาโยมคุณโยมนะเก้าสิบเก้าบาทนะคุณโยมนะเก้าสิบเก้าบาทแล้วไปเขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยแล้วก็ไปโน่นอาโยมมาแล้ว หลังแล้วคุณโยมนะดังนั้นเนี่ยตัวใครตัวมันนะคาถาเขมรก็สู้เอาเอาไม่อยู่คุณเดียวคุณโยมนะไปติดหอระฆังเลยเสร็จเลย นะ อันนี้คือเรามองแล้วว่า โยมมามาตรงนี้โยมมาตรงนี้เลยนะเออ เออ บ้านอาตมามีเยอะคุณโยมวันนี้ นะเขมรนี่มีเยอะมากปล่อยกัน นะ กินนะคุณโยมนะ ขอให้เจริญเจริญสาธุให้โยมพ่อโยมน้องโยมพี่ให้โยมนะถ้าหมดหมดเลยนี่ไม่มีเพิ่มอีกแล้ว ไม่มีเพิ่ม นะถ้าหมดหมดเลย ดังนั้นญาติโยมมาเอาได้เลยคุณโยมนะถ้าหมดแล้วเดี๋ยวอาตมาลงณณณหน้าทองให้ นะลงนะมาลงที่นี่นะมาลงที่มาเป็นกันเองนะดังนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วคุณโยมสุดท้ายแล้ว ถวายประทานนี่ นี่โยมกระทงครอบครัวคุณโยม อ่าไป ให้ เรียนเก่งเองอายุ คุณโยมนะอ่านี่ของทางวัดอยู่ตรงนี้คุณโยม นี่โยมถวายแต่ญาติโยมคนไหนที่ยังไม่ได้กระทงมาตรงนี้นะคุณโยมนะมาตรงนี้ ที่ยังไม่ได้กระทงคุณโยมนะส่วนญาติตื่นมาให้ได้เงินแสนออกจากบ้านไปให้ได้เงินล้านกลับมาให้ได้ยี่สิบล้านคุณโยมนะคนไหน ที่ยังไม่ได้ซื้อกระส่วนญาติโยมที่ Loi Krathong เสร็จแล้ว ญาติโยมจะกลับบ้าน ญาติโยมจะกลับโดยมือเปล่า ญาติโยมจะต้องเอาโฉนดที่ดิน ซื้อที่ดินถวายห้าเก้าเก้าเล็กกว่านั้นหนึ่งห้าเก้าคุณโยมนะก็ขอเรียนเชิญญาติโยมมาชมเอา มาเลือกเอาส่วนญาติโยมที่ อยากจะร่วมสะเดาะเคราะห์นะกับพระท่านที่มีความบุญบุญอยู่กับ อยู่ข้างๆโยมอยู่ต่อหน้าโยมแล้ว โยมอย่าลืม นะโยมอย่าลืมบุญนะสะเดาะเคราะห์ตรงนั้น โฉนดที่ดินซื้อที่ดินถวายวัดนะไร่ละหนึ่งบาท โยมคนนั้น ได้ที่ดินเพิ่มเป็นสี่สิบไร่ขอ ยังไม่มีกระทงขอเรียนเชิญคุณโยมจ๋า เรียนเชิญบูชากระทง นะเพื่อที่ขอมา พระแม่คงคาดังนั้นเมื่อญาติโยมมาแล้วยังไม่มีกระทงไปร้อน ญาติโยมบูชากระทงเสียก่อน นะคุณโยมนะบูชากระทงเสียก่อนนะกระทงให้สวยงามมากคุณโยมจ๋า ดังนั้นญาติโยมคนไหนที่ โอ้ไอเราก็คิดว่าเงาะมาจากไหน
ไฟไหม้แล้วโฆษก
ญาติโยม
นิมนต์เลยครับข้างในเอา
นะ ญาติโยมที่ ตามมาใหม่อย่าลืมนะคุณโยมนะอย่าลืม
ไฟไหม้
นะ บูชากระทงเสียก่อน นะบูชากระทงเสียก่อนคุณโยม นะเอ๊ะทำไมบอกกันยากเลยครับคนกรุงเนี่ย นี่อาตมาบอกแล้วมันจะไปติดอย่างนี้เนี่ยพอติดอย่างนี้โอ้ตาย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  นะ เออโยมโยมมาปล่อยปล่อยตรงนี้โยมนี่มันจะได้ขึ้นไปอย่างนี้ เอาไปปล่อยอย่างนั้นมันก็นะมันติดต้นไม้ถ้ามันติด หน้าบันโบสถ์หน้าบันศาลาโยมเออโยมตำบลธงชัยนะดังนั้นเนี่ยญาติโยมนะญาติโยมที่เดินทางมาใหม่ ญาติโยม